อ่ะมาดูกันที่ ฟุตบอลเจลีกกันบ้างนะครับได้แชมป์เรียบร้อยแล้วนะครับแม้ว่าจะยังไม่ถึงนัดสุดท้ายของฤดูกาลก็ตามทีนะครับ
ค่ะ นึกว่าจะต้องลุ้นจนถึงเกม
โอ้
เออ
สุดท้ายซะอีก
ดีแล้วจะอืม
เวสเซลโกเบนะครับก็ ชนะเลยนะครับคือก่อนที่จะลงเตะในวันเสาร์เนี่ยในวันศุกร์มันมีข่าวดีก่อน
อืม
ก็คือว่ามารินอสทีมที่แย่งแชมป์ด้วยกันเนี่ยนะฮะไม่สามารถเอาชนะอัลเบเร็กซ์นิงาตะได้
ใช่
ค่ะ
ทำได้เพียงแค่เสมอพอเสมอปุ๊บเนี่ยนะฮะโกเบคือโจทย์ง่ายเลยนะฮะก็คือว่าขอแค่ชนะนะครับในเกมวันเสาร์ที่พวกเขาเปิดบ้านเจอกับทางนาโกย่าแกมปัสเนี่ยนะครับขอแค่ชนะนะครับไม่ว่าจะสกอร์เท่าไหร่ก็แล้วแต่โกเบจะคว้าแชมป์เจลีกเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์แล้วก็ทำได้จริงๆ
ใช่
เพียงแค่สิบห้านาทีแรกได้สองประตูเลยนะครับ
อืม
นะประตูแรกเนี่ยฮารุยะอิเดะนะครับโอซาโกะแทงช่องให้นะครับแล้วก็ฮารุยะอิเดะยิงเข้าไปนะครับแล้วก็ประตูที่สองก็ได้อีกสองนาทีถัดจากนั้นนะครับโอซาโกะนะครับผ่านให้กับ
อืม
โยชิโนริโมโตะนะครับยิงเข้าไปโอซาโกะเนี่ยเป็นดาวซัลโวนะครับแต่ว่าเกมเนี้ยซัดจัดไปสองแอสซิสต์นะครับเกมนั้นท่าจะขาดแต่ว่านาโกย่าไม่ยอมนะครับไล่มาเป็นหนึ่งประตูต่อสองนะครับนาทีที่สามสิบจากแคสเปอร์ยุงเคอร์นาโกย่าต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเขาสู้ตายเหมือนกันเพื่อเอาอันดับที่สาม
อืม อ่า สองแอสซิสต์อืม อืม อืม
นะครับซึ่งอันดับที่สามเนี่ยมันเป็นพื้นที่ที่จะได้ไปเล่นฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League
อ่า
ระดับที่สองนะครับ
อ่า
ซึ่งในช่วงครึ่งหลังเนี่ยนะครับนาโกย่าลุยแหลกเลยทีเดียวนะครับและเกือบตีเสมอได้ด้วยนะครับจาก
อืม
นาโอกิมามาเอดะนะครับแต่ว่ายิงไปชนคานคือถ้าลูกนั้นยิงเข้าไปถ้าเกมจบ
อืม คาน
สองสอง โกเบยังไม่ได้แชมป์นะครับแต่ปรากฏว่าลูกนั้นยิงชนคานปุ๊บเนี่ยจบเกมโกเบชนะด้วยสกอร์นี้สองต่อหนึ่งเป็นแชมป์ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพวกเขา
อืม พยายามมาตั้งนานนะ
นะครับ ใช่นะฮะคือโอ้โหต้องบอกว่าวันนั้นถ้าใครที่ดูทาง Siamsport เนี่ยนะถ่ายทอดสดทาง
อืม
YouTube เนี่ย จะสังเกตได้ว่านักเตะหลายคนร้องไห้แฟนบอลหลายคนร้องไห้นะครับเป็นบรรยากาศที่สุดยอดมากๆแล้วก็ได้มีวิธีการมอบโล่แชมป์อย่างเป็นทางการในวันนั้นเลยนะครับอืมเนี่ยนะฮะคนที่ชูถ้วยก็คือกัปตันทีมนะครับก็คือโฮตารุยามางูจินะครับ
อืม อืม อืม
อืม
แล้วมันประจวบเหมาะว่าเล่นเป็นโปรแกรมเล่นในบ้านด้วยไง
นัดสุดท้ายด้วย
นัดสุดท้ายของฤดูกาลพอดีเพราะว่านัดนัดปิดฤดูกาลเขาต้องไปเยือน
ใช่ อืมนะฮะ
ก็ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะจบตั้งแต่เกมเนี้ย
ครับ
ใช่ไหม
แล้วทุกอย่างก็เป็นใจ
ก็ก็ก็ทุกอย่างเป็นแต่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่งานง่ายเลยเจอนาโก
ด้วย
อืม
ย่าเนี่ยจริงๆเกือบได้สามศูนย์ก่อนด้วยนะที่หลุดเดี่ยวแล้วยิงไม่เข้า
ครับ ไดจูซาซากินะครับอืม
เออแล้วไปกลับแป๊บเดียวโดนสองหนึ่งเนี่ยโอ้โหทีนี้ความตื่นเต้นมาเลย
ใช่ อืมนะคนซ้ายนะครับยูยะโอซาโกะตอนนี้ยิงไป
นะฮะ
ยี่สิบสอง ประตูนะครับ
อืม
นำดาวซัลโวสูงสุดของเจลีกในตอนนี้ ยังมีลุ้นรางวัลดาวซัลโวอีกหนึ่งรางวัลนะ
อ่า
และที่สำคัญก็คือว่า <laughs> ต้องดูเรื่องผลงานของเขาในฤดูกาลนี้เนี่ย
อืม
มีโอกาสที่จะได้ลุ้นนักเตะยอดเยี่ยมนะครับ
อ่า
แต่นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยไม่ว่าจะทำผลงานได้ดีแค่ไหนก็แล้วแต่ ยังไม่เข้าตาโค้ชทีมชาติญี่ปุ่นอย่างฮาจิเมะโมริยาสุนะฮะอันนี้ก็เรื่องแปลกเหมือนกัน
อ๋อ อ่า อืม
นะฮะเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเขาถูกเมินจากการเรียกติดทีมชาติหลายครั้งหลายหนนะพี่กุย
อืมอืมอืม
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะครับคือโมริยาสุเนี่ยไปมองผู้เล่นที่เล่นในลีกยุโรปเป็นหลักนะครับแล้วก็
อืม อืม
ให้ความสำคัญกับกองหน้าของคาชิวะเรโซอย่างมาโอโฮโซยะเป็นหลักด้วยซึ่งอายุกำลังน้อยไง
อ่าอ่า อ่า
คือโมริยาสุเนี่ยพยายามจะปั้น ประมาณนั้น
แต่เขาก็เคยไปเล่นในยุโรปไม่ใช่เหรอโอซาโกะเนี่ยใช่ไหม
ใช่เคยไปเล่นในบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับอืมนะฮะก็
อ่ะก็
สองคนนี้ก็เป็นสอง key man สำคัญนะในการทำให้โกเบประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้นะครับและอีกหนึ่งคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือควนมาต้า
ใช่ ตัวนำโชค
เออ
เออนะฮะ
มาพร้อมกับแชมป์
มาพร้อมกับแชมป์นะครับลงเล่นเพียงแค่สิบนาทีนะ ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
เหรอสิบนาทีเอง
คือถูกเปลี่ยนตัวมาเป็นตัวสำรองในเกมที่โกเบบุกไปแพ้ซานเฟรเช่ฮิโรชิมาศูนย์ต่อสอง
เออเออ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าก็อยู่ใน list ที่ได้แชมป์เจลีกกับโกเบในครั้งนี้เหมือนกันนะครับผมเชื่อว่านะครับในเกมสุดท้ายของฤดูกาลนะครับในสุดสัปดาห์นี้ที่วิสเซลโกเบจะบุกไปเยือนกัมบะโอซาก้าเนี่ย <laughs> ควนมาต้าได้ลงมาโดยจริงแน่นอน
อืม อืม อ่าอ่า
คือที่ผ่านมาเนี่ยแฟนบอลหลายคนเนี่ยอยากจะเห็นฝีเท้าของควนมาต้าเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวผมก็อยากจะเห็นนะแต่ว่าโค้ชอย่างทางโยชิดะเนี่ยไม่กล้าเปลี่ยนลง
อ่า อืม
นะครับเพราะว่าทีมกำลังขับเคี่ยวแย่งแชมป์กับมารินอสมาอย่างสนุกไง
เออกลัวพลาดใช่
แล้วโมเมนตัมของทีมมันกำลังดีทีมเวิ
เออกลัวพลาด
ใช่ใช่
ร์คของทีมมันกำลังได้
อืม
ใช่ประมาณนั้นอ่านะฮะดังนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าเกมสุดท้ายเนี่ยได้ได้ลงแน่นอนนะครับเจอกัมบะไม่แน่ใจนะว่าของเราเนี่ยถ่ายทอดสดคู่ไหนบ้างนะทีมงานรบกวนเช็คให้หน่อยแล้วกันนะฮะ
อ่า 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 และสะสมแชมป์มานะมาต้ามีโกปาเดเลกับบาเลนเซีย
แต่ เออ
เอฟ เอ คัพแชมเปี้ยนส์ลีกยูโรปาลีกกับเชลซีนะครับ
ครับ
เอฟ เอคัพคอมมูนิตี้ชิลด์ลีกคัพยูโรปาลีกกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
อืม ครับ
ซูเปอร์ลีกกับกาลาตาสลายแล้วก็เนี่ยเจลีกกับวิเซลโกเบยังไม่รวมระดับทีมชาติซึ่งกวาดแทบทุกแชมป์เลยนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
แชมป์ยุโรป ยู สิบเก้า แชมป์ยุโรป ยู ยี่สิบเอ็ด แชมป์โลกรวมไปถึงแชมป์ยูโรนะครับนี่
อืม
บนมาต้านะ
ควนมาต้านะครับก็เป็นอีกหนึ่งนักเตะซูเปอร์สตาร์ที่ไปเล่นในเจลีกนะครับแล้ว
อ่า
ค่ะ
ก็จากการที่โกเบได้แชมป์ในครั้งนี้นะครับพี่กุยไม่แน่นะฤดูกาลหน้าเราอาจจะเห็นซูเปอร์สตาร์หลายๆคนไปเล่นที่สโมสรแห่งนี้อีก
ครับ อืม อ่า
อืมมี
อ่าเขาเขามีทุน
อ่ะ
มาตาไปเปิดเราด้วยไง
อยู่แล้ว เออ
เอออันนี้ผ่านมาเนี่ยมีทั้งโพดอลสกี้นะ
ใช่
ดาบิยา
ใช่
อ่า
นะอันเดรส
ใช่ใช่
อิเนียสต้าก็มาเล่นมาแล้ว
เออใช่ใช่ใช่
เออนะไม่แน่นะคนอื่น
วิเซลโกเบอ่ะยินดีด้วยนะครับแฟนวิเซลโกเบนะ
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยววันสุดสัปดาห์นี้ก็ยังมีให้ดูกันนะอีกหนึ่งเกมเกมนัดส่งท้ายก่อนจะปิด
อืม อืม
ใช่
ฤดูกาลนะคะ
ใช่วันอาทิตย์
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา